อย่าเพิ่งแวะนะคะ อย่าเพิ่งแวะ อย่าเพิ่งแวะนะคะ
ได้โปรดได้โปรด
อร่อย
โอ้เรา
เดี๋ยวกลับมาเนาะเราย้อนกลับไปเดิมได้นะคะ
ตรงคาเฟ่เนี่ยคาเฟ่เนี่ยเหรอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปบ้านสามหลังก่อนเดินตรงค่ะ
ไปเดินตรงเดี๋ยวค่ะ
บ้านสามหลังอยู่ด้านหลัง
อันนั้นห้าหลังเว้ยไม่ใช่สามหลัง
สาม
เออห้าหลัง
ทำเนียนๆเราจะทำไม่ได้ ต่อคิวคืออะไรครับเนี่ย นี่คืออะไร
เดี๋ยวต้อง
ร้านนู้นเราจะเห็น อ๋อที่ร้านนี้
พี่เขาบอกอร่อย
อืม ดูจากที่เขาต่อคิวอะ
ลานจอดรถหนาวเว้ย
ไม่
สบาย
ตรงข้ามสะพานอะช่องลมมันเหมือนเป็นช่องลมอะนะ หวั่นๆเลย มาถ่ายตอนนี้ก็ย้อนแสง อันนี้ก็น่าจะร้านอร่อยเฮีย นะคนต่อคิว
ไม่กินร้านอร่อยไม่กิน
โอ้ยโห อ่ะ เดี๋ยวน้ำปิดกล้องแล้วก็เปิดใหม่ก่อน ไป
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่กันก่อนนะคะ
ระวังลื่น
มาเลยค่ะเบสขึ้นมาเลยค่ะเบสค่ะขึ้นมาเลย ค่ะ
best the best
ยึดพื้นที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนั้นเลยนะคะ ตรงนั้นเลยจ้ะขึ้นมาเลยนะคะ ระวังลื่นนะคะ ตรงนั้นเลยค่ะ รถหลั่นกันมาอย่างนี้
เนี่ยเหรอ เออ ตรงนี้
นิ้วพี่เป็นอะไรพี่จะบิดหัวใจ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วไง
วันที่ดีของฉัน ฉันดีใจที่ได้มาที่นี่ อากาศเย็นๆทำใจฉันชื่นใจ หิมะโปรยปลายราวกับฝันใกล้ๆในธรรมชาตินี้ใจฉันได้มาพบกัน สิ่งที่เห็นอยู่รอบตัวมันสวยงาม กับลมหนาวแผ่วเบายังทำให้ใจอุ่น จะเก็บความรู้สึกนี้ไว้เป็นการ์ดวิเศษ ทุกนาทีมีค่าในดวงตาของเรา